ท่องตำนานไปกับอริชัย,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 ยเรื่องเล่าอภิธิหารของหลวงปู่สูงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่พันสามตอน ทำไมหลวงปู่สวงพาไปเขาพระวิหารเป็นที่รู้จักกันดีในบรรดาลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาว่าหลวงปู่สวงหรือว่าลูกตะเบนั้นเป็นพระผู้ทรงอภิญญามีฤทธิ์มีเดชมีคุณวิเศษจึงทำให้ทุกคนต่างพยายามประนิบตรติใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงโดยหวังว่าหลวงปู่ จะถ่ายทอดวิชาอาคมให้บ้างแต่ไม่ว่าทุกคนจะพยายามแค่ไหนหลวงปู่สูงก็ไม่เคยที่จะถ่ายทอดวิชาให้ใครและยังไม่ชอบให้ใครติดตามท่านด้วยหลวงปู่ชอบไปไหนมาไหนเพียงลำพังและไม่มีการบอกล่วงหน้าด้วยว่าท่านจะไปไหนกลับวันไหนจะมีเพียงไม่กี่คนที่มีโอกาสได้ติดตามหลวงปู่สวงไปในที่ต่างๆ ซึ่งแต่ละคนที่ได้ติดตามหลวงปู่นั้นจะเป็นคนที่หลวงปู่ได้เลือกแล้วว่าคนเหล่านั้นเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์อดทนต่อความยากลำบากได้และที่สำคัญจะต้องเป็นคนที่เชื่อฟังหลวงปู่ทำตามที่หลวงปู่บอกหนึ่งในนั้นก็จะมีนายรัว่วซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านตะเคียนบรามเท่าไหร่นายรัว่วเล่าให้ฟังว่า แรกเริ่มเดิมทีก็ได้มาเลี้ยงควายอยู่ใกล้ๆกับกระท่อมของหลวงปู่สวงและได้ตักน้ำถวายให้หลวงปู่อาบจนวันหนึ่งหลวงปู่สวงก็ได้ถามเนรุ่วว่าเคยเห็นเขาพระวิหารไหมพรุ่งนี้หลวงปู่จะไปแต่เช้ามืดถ้าอยากไปก็ให้เตรียมข้าวของและไปด้วยกันเนรู่ได้ยินดังนั้นก็ดีใจแทบจะกระโดดเข้าไปกอดหลวงปู่สวง ด้วยความที่อยากไปเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนจึงรีบรับปากหลวงปู่ทันทีว่าจะไปด้วยและอีกอย่างก็คือน้อยคนนักที่จะได้ติดตามหลวงปู่ไปแบบนี้เมื่อหลวงปู่สูงเอ่ยปากชวนจึงรีบรับปากทันทีโดยที่ไม่ลังเลหรือว่าปรึกษาลูกเมียก่อนเลยทิ้งภาระหน้าที่เลี้ยงควายไว้ให้คนที่บ้านดูแลแทน วันรุ่งขึ้นนรั่วรีบออกจากบ้านไปหาหลวงปู่สวงแต่ช้ามืดโดยมีมีดเน็บเอวเล่มหนึ่งกับข้าวอีกหนึ่งหอ่อเมื่อไปถึงก็พบว่าหลวงปู่สวงนั่งรออยู่แล้วจากนั้นหลวงปู่ก็พาออกเดินทางจากกระท่อมมุ่งไปทางทิศใต้โดยหลวงปู่ได้สะพายย่ามสีน้ำตาลเก่าๆไปเพียงใบเดียวภายในย่ามจะมีกระป๋องยาเส้น ใบตองที่ตัดเอาไว้สำหรับมวนยาแล้วก็หินชุดเหล็กไฟมีสำลียัดอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เล็กๆนอกนั้นก็ไม่มีอะไรหลวงปู่ยื่นย่ามให้ในรั่วสะพายแล้วก็เดินนำตัวปลิวออกไปโดยไม่หยุดพักเลยจนเกือบเที่ยงหลวงปู่จึงบอกให้หยุดพักข้างลำห้วย จากนั้นเนรั่วก็หยิบห่อข้าวออกมาแล้วก็แบ่งข้าวส่วนหนึ่งใส่ในใบตองถวายหลวงปู่สวงส่วนตัวเขาเองกินส่วนที่เหลือจากนั้นก็เดินไปเด็ดใบไม้เลือกเอาใบใหญ่ๆมาเย็บเป็นกระทงแทนภาชนะแล้วไปตักน้ำในลำห้วยมาถวายหลวงปู่ส่วนตัวเนื้อรั่วเองก้มลงดื่มน้ำในลำห้วยเลย เหมือนกับตอนที่เขาไปเลี้ยงควายทุกวันการกินข้าวในครั้งนี้ถือว่าเป็นการกินข้าวมื้อสุดท้ายสำหรับการเดินทางไปเขาพระวิหารเพราะว่าจากนี้ไปตลอดเส้นทางของการเดินทางไปกับหลวงปู่สวงในครั้งนี้เมื่อเกิดหิวขึ้นมาจะได้กินเพียงแต่ใบไม้ที่หลวงปู่เด็ดให้ออมครั้งละสี่ห้าใบแต่ก็ไม่รู้สึกหิว และกลับมีกำลังวังชาเหมือนกินข้าวปกติเลยในป่าที่หลวงปู่พาเดินเข้าไปนั้นเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิดไม่ว่าจะเป็นนกหนูกระแตกระจงเก้งกวางไปจนถึงกระทิงวัวแดงหลวงปู่พาเดินผ่านสัตว์นานาชนิด แปลกมากที่สัตว์เหล่านั้นอยู่จะในป่าไม่เคยเจอคนเลยแต่กลับเชื่องมากพอเดินผ่านพวกมันมันแค่ยืดคอขึ้นมาดูแล้วก็เดินหากินตามปกติยิ่งเดินลึกเข้าไปอากาศก็ยิ่งเย็นประมาณสี่โมงเย็นน้ำค้างเริ่มหล่นจากใบไม้จนทำให้เสื้อของแนโรนเปียกชื้นจนเริ่มมืดครึ้ม มองไม่ค่อยเห็นทางแล้วหลวงปู่จึงพาเข้าไปพักในถ้ำที่เป็นเสมือนกับหลืบหินไม่ลึกมากนักเมื่อเข้าไปถึงเมื่อเข้าไปถึงหลวงปู่ก็บอกให้ก่อกองไฟที่ปากถ้ำเอาไว้เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าเมื่อก่อกองไฟเสร็จแล้วในรั่วก็หักเอาใบไม้มาปัดทําความสะอาดแล้วก็ใช้ปู่นอน โดยก่อนนอนหลวงปู่ได้พาสวดมนต์บอกเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตพักอาศัยและช่วยดูแลคุ้มครองจากนั้นหลวงปู่ก็ให้ดับเทียนนอนในรั่วเองก็นอนอยู่ปลายเท้าของหลวงปู่นี่เป็นครั้งแรกของในรั่วที่ได้มานอนในป่ากับหลวงปูสง่สูงทำให้ในรั่วตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ เวลาผ่านไปจนตกดึกสัตว์ป่าก็เริ่มออกหากินก็มีเสียงเหมือนกับกิ่งไม้หักเป็นระยะระยะใกล้กับถ้ำที่ในร่วนอนพักอยู่กับหลวงปู่ในร่วเงี่ยวหูตั้งใจฟังและในใจก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นสัตว์ตัวใหญ่แน่นอนเพราะว่าเสียงของมันเดินหนักแน่นมากสักพักหนึ่งเสียงก็เริ่มไกลออกไปทำให้ในรั่ว เริ่มคลายความกังวลแต่ก็ได้ไม่นานนักปรากฏว่ามีเสียงร้องดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงกวางกระโจนผ่านปากถ้ำตามมาด้วยเสียงร้องครืดๆเหยาๆในรู้ถึงกับลุกขึ้นนั่งแล้วเอื้อมมือไปปลุกหลวงปู่ด้วยความกลัวแล้วก็ได้ยินเสียงหลวงปู่บอกมาว่าเสียงเสือคราวนี้ ยิ่งทำให้ในารั่วกลัวยิ่งกว่าเดิมขยับเข้าไปหาหลวงปู่จนแทบจะเบียดหลวงปู่จนหลวงปู่ต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวอยู่ที่นี่เสือมันไม่คานเข้ามาฆ่าไปกินหรอกโดยวิสัยของเสือเวลากินคนมันจะต้องกระโดดเข้ามาหาคนและที่สำคัญหลวงปู่ได้ใช้คาถามัดปากสัตว์ร้ายไม่ให้มาทำอันตรายได้ แล้วหลวงปู่ก็ได้บอกคาถาป้องกันตัวจากพูดผีปีศาจและอันตรายจากสัตว์ร้ายให้ในรั่วท่องจนจำได้ขึ้นใจแล้วล้มตัวลงนอนแล้วหลับไปด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทางในคลิปหน้าเราจะมาติดตามกันต่อว่าพรุ่งนี้เช้าเมื่อในรั่วตื่นขึ้นมาแล้ว ในร่ว่จะได้เจอกับอะไรอีกบ้างอิลิเมียองสูงสัมปันโนอิติปิโสนโมพุทเทเยียอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริกิเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สูง อาจจะช่วยให้ค้าผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ